พ่อเคยมีลูกผู้หญิงกับผู้ชายไหม ชื่อบอยกับชื่อบอยเนี่ยเป็นผู้ชาย ชื่อเปิ้ลเป็นผู้หญิง
พี่คำสิง กำนันขาวมาหาแล้ว คิดถึงกันล่ะ
เต้ยทำรายการตามหาคนที่เขาพลัดพรากจากกัน มีลูกเขาอยากจะตามหาพ่อหาแม่เขาบอกว่าพ่อเขาชื่อคำสิงศรีคำจันทร์ แม่เขาเนี่ย ชื่อผองชานนท์
จำได้ไหม
เคยมีลูกกับผู้หญิงที่ชื่อ ผองชานนท์หรือเปล่า
พ่อแท้ๆก็ เพิ่งจะมาได้ข่าวตอนที่ย้ายมาอยู่กรุงเทพแล้วอะค่ะ
ครับ
ค่ะก็พี่สาวก็ได้บอกว่าได้กลับไปบ้านนะแต่ก็ได้ข่าวมาว่าพ่อเปิ้ลมันตายแล้วนะ ก็ได้ยินว่าเปิ้ลเป็นลูกบุญธรรมนะฉันเอามาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จุดเริ่มต้นของภารกิจแห่งความหวังครั้งนี้มาจากเธอคนนี้ครับ นางสาวเปิ้ล ลูกบุญธรรมที่ไม่ได้ตั้งใจ ผู้ที่ไร้ซึ่งที่มาของชีวิต และทุกครั้งที่ตั้งคำถามว่าฉันคือใคร กลับไร้คำตอบ เมื่อความรู้สึกนี้เกิดขึ้นท่ามกลางครอบครัวบุญธรรมที่เลี้ยงดูตัวเธอเอง ทำได้เพียงซ่อนคำถามไว้ในใจเรื่อยมา
ตอนเล็กๆอะคือมีความจำ นิดหน่อยแต่ว่าไม่รู้ว่าเราเป็นใครจุดหักเหคือตอนที่แม่เล่าให้เพื่อนของแม่ฟังนั่นแหละค่ะเหมือนแบบเราเล่นอยู่ตามภาษาเด็กๆอะค่ะก็ได้ยินแม่คุยกับ เพื่อนว่าเปิ้ลเป็นลูกบุญธรรมนะฉันเอามาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฟังยังไม่จบสักเท่าไหร่หรอกค่ะก็คือรู้ว่าตัวเองเป็นลูกเลี้ยงก็คือแบบวิ่งไปใต้ถุนบ้านก็ไปแอบร้องไห้ แล้วมันเหมือนแบบเก็บสะสมความรู้สึกมาเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าจะคุยกับใครจะไปถามเพื่อนแม่ก็ไม่กล้าถาม ก็เลยเขียนจดหมายระบายออกไปว่าเราไม่ใช่ลูกแม่เขาไม่รักเราเขาถึงได้ตีเราเขาถึงได้ดุเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาไปเก็บไว้หลังตู้กับข้าวค่ะ
ทำไมไปเก็บไว้ที่นั่นนะครับ
ไม่รู้จะเอาไปเก็บไว้ตรงไหนค่ะก็เขียนไว้แล้วแม่ก็ไปเจอพอไปเจอปุ๊บแม่ก็ไม่รู้ว่าแม่คิดยังไงอะนะคะว่าแม่ก็เรียกมาคุยว่า เป็นอะไร ทำไมต้องคิดแบบนั้นถ้าไม่รักจะเลี้ยงมาหรอ แล้ว ถ้าไม่เลี้ยงมาขนาดนี้แล้วยังคิดว่าแม่ไม่รักหรอดูสิ
เมื่อความลับปิดไม่มิด แม่บุญธรรมเลยต้องยอมเผยความจริง
แม่นะคะหอบลูก มาจากพ่อแท้ๆตอนนั้นแม่บอกว่าไม่ถึงค่ะประมาณ10กว่าวันหรือ20กว่าวันเนี่ยค่ะประมาณนั้นเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเอามาให้แม่เลี้ยงนะเดือนละ600แล้วเดี๋ยวตัวเขาจะไปทำงาน
ยังไม่ถึงมั้ง จ้าง
แล้วแม่เขาก็หายไปเลยก็คือไม่ได้กลับมาแต่ก็ไม่ทราบว่านานแค่ไหนณตอนนั้นคือแม่ไม่มีเงินเลี้ยงแม่ไม่มีเงินแล้วเพราะว่าถึงขั้นที่ว่าต้องไปขอนมขออะไรมาแล้ว แล้วเงินแม่ก็ไม่ได้ส่งให้เลยแม่ก็เลยจะเอาไปคืนตา
ข่าวเรื่องแม่กลับมาจะเอาเธอไปขายกิน และข่าวเรื่องพ่อว่าท่านเสียไปแล้ว ทำให้พี่เปิ้ลยิ่งเสียศูนย์
ประมาณ1 ขวบหรือยังไงเนี่ยค่ะกำลังหัดพูดกำลังเดิน แม่ก็กลับมาเยี่ยมแล้วแม่ก็ไป แล้วก็ครั้งที่2แม่ก็กลับมาอีกเขาบอกว่าจะขอลูกคืนเพื่อที่จะเอาไปให้คนที่เขารู้จักเลี้ยงแล้วคนที่เขารู้จักคือค่อนข้างมีฐานะ
เห็น
คิดว่า จะเอาไปให้เขาแล้วเขาจะให้เงินจำนวนหนึ่งณตอนนั้นก็เสียใจว่าแม่ไม่รักเรา แม่แท้ๆไม่รักเราอะไร มันก็เลยทำให้เราเหมือนยิ่งขาดความรักความอบอุ่นมากขึ้นเข้าไปอีก
นั่นสิ
พ่อแท้ๆก็ เพิ่งจะมาได้ข่าวตอนที่ย้ายมาอยู่กรุงเทพแล้วอะค่ะ
ครับ
ค่ะก็พี่สาวก็ได้บอกว่าได้กลับไปบ้านนะแต่ก็ได้ข่าวมาว่าพ่อเปิ้ลมันตายแล้วนะ
นี่แหละครับ เหตุผลที่เรามาตามหาพ่อให้กับพี่เปิ้ลในครั้งนี้ พ่อเคยมีลูกผู้หญิงกับผู้ชายไหมชื่อบอยเนี่ยเป็นผู้ชาย ชื่อเปิ้ลเป็นผู้หญิง
ไม่มี
ตอนนั้นก่อนที่จะแยกทางกันไปน่ะ ลูกชายชื่อบอยได้3 ขวบ แล้วมีลูกผู้หญิงอีกคนนึง อายุได้ประมาณ 1-2 เดือน
ได้เมียเพชรบูรณ์นะ
พ่อมีเมียเพชรบูรณ์ พ่อรู้จัก
ก็ ลูกผมก็เพิ่งไปกี้เนี่ย
อ๋อ หมายถึงลูกกับคนอื่นใช่ไหมที่ไม่ใช่กับ
เออใช่
คนนี้ไม่ใช่กับเมียเพชรบูรณ์นะ
ก็เพชรนี่ก็เพชรบูรณ์เหมือนกัน
แล้วพ่อไม่รู้จักผู้หญิงที่ชื่อผองเลยเหรอครับผม
ไม่รู้จัก
แต่จากข้อมูลที่มีเมื่อทีมงานมาตามเจอบุคคลที่เข้าข่ายเป็นพ่อของพี่เปิ้ล เขากลับปฏิเสธ ตัวเลือกที่คิดว่าใช่ตอนนี้จึงกลายเป็นปริศนาทันที มีเมียเดียวทั้งชีวิตนี้รักเดียวใจเดียว
มีอีก
มีอีก <laughs> พี่รู้จัก
มี
พ่อคำสิงมานานหรือยัง
แต่เกิดอะ
ตั้งแต่เกิดเลยเหรอ แกมีเมียที่เพชรบูรณ์อีกคนนึงไหม ชื่อคำผองชื่อผองอะไรเงี้ย
ไม่มี ไม่มี
คุณเต้ยครับได้ข้อมูลเพิ่มแล้วครับ
ความหวังของเราอยู่ที่ข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้แหละครับ พี่จวบญาติพ่อคำสิง ทันทีที่รู้ข่าวการมาของเรา แกจึงรีบมาให้ข้อมูลทันที
ตอนนั้นเขาไปอยู่กรุงเทพแล้วเขามีเมียอีกอ่ะ
อ่า เขาเคยไปอยู่กรุงเทพครับ
ช่วงปี10 กว่าผมไปอยู่กับเขานี่ก็พศ9แล้วอ่ะ
2519ที่พี่ไปอยู่กรุงเทพกับเขาเนี่ยตอนนั้นเขามีครอบครัวไหม
ไปอยู่กรุงเทพ เขามีเมียอีกอ่ะ
มีเมียที่ไม่ใช่แม่บุญล้ำมีลูกไหมตอนนั้นที่กรุงเทพ
มันมีอยู่คนนึงอ่ะ
มีคนนึงลูกใช่ไหม
มีคนลูกอ่ะลูกผู้ชาย
ลูกผู้ชายอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพเคยมีพี่รู้ไหมว่าเมียเขาชื่ออะไรเป็นใคร
ผู้ชาย
ไม่รู้
อะไร
ไม่ค่อยได้ยุ่งกับนั่นกับเขา
พี่จวบมายืนยันกับเราครับว่าพ่อคำสิงคนนี้เคยไปอยู่กรุงเทพจริงๆและมีลูกกับอีกเมียหนึ่งแต่บอกไม่ได้ว่าเมียคนนั้นชื่ออะไรเลยยังยืนยันตัวตนไม่ได้เต็มร้อย ตอนนี้จึงมีการเรียกน้องสาวพ่อคำสิงมาคุยแม่วงครับ แม่จำเมียอีกคนหนึ่งของพ่อคำสิงได้ไหมชื่อผองชานนท์น่ะ
ของชานนท์บัวคำเหรอ
คน
นั่นแหละมันบัวคำ
แม่เขาบัวคำปะ
ที่บัวคำไม่นะ
ที่เขามีลูกด้วยกันอะ
บัวคำใช่เมียเขาคือ
บัวคำคนที่สองคนที่สามได้มั้ย
อ๋อบัวคำเมียใช่ไหม
มันก็มีหลายเมีย
เมีย
อ๋อ
อาจจะเรียกไม่เหมือนกันก็ได้
หลังแม่บุญล้ำมาแม่หลังแม่บุญล้ำเขามีเมียอีกกี่คนนะแม่จำชื่อได้บ้างไหมชื่อเล่นหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้
หลัง
หลังหลังนั่นมาก็มีอะไรส้มเกลี้ยง
ส้มเกลี้ยง
เดี๋ยวก่อนเมียหนึ่งบุญล้ำ มีลูกด้วยกัน4 คน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งแรกเลยเมียแรกอีสำรวย
สำรวย
เออสำรวยก่อนเมียแรกเลยที่อยู่กรุงเทพอยู่ทุ่งน้อยอ่ะ
ที่ว่าอยู่ มีลูกเหรอ
สำรวย
เออที่มีลูกได้จะมีลูกก็เปล่าไม่รู้ว่าคนเนี้ยไม่รู้จำไม่
โอเคเมียสอง
คนที่สองก็บุญล้ำ
สองบุญล้ำคนที่ไหนคนที่ไหน
คนนี้นี่คน
คนนั่นแหละว่าใหญ่
คนเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
ว่าใหญ่
คนสาม
คนที่สามนี่มันส้มแช่นะก็เคยไปอยู่ด้วยกันแต่ก็อยู่ไม่นานนะส้มเกลี้ยงแต่ไม่รู้เขามีลูกด้วยกันหรือเปล่า
อ๋อไม่รู้
อยู่ที่ไหนครับส้มเกลี้ยง
ส้มเกลี้ยงไม่รู้เหมือนกันก็พามาอยู่อัน
พามา
เหรอ
นี้ไม่รู้
อยู่บ้านที่นี่เหรอ
อ่า
อ๋อ
พามาอยู่แล้วเขาก็ไปกันแต่เราก็ไม่รู้
มีส้มเกลี้ยง
อ๋อเนี่ยเดี๋ยว
ครับต่อจากส้มเกลี้ยงแล้วใครนะแม่
ดูรูปที่รู้
จำได้อีกไหม
เดี๋ยวรูปดิเดี๋ยวรูปดิ
ผมจะจำได้ปะเนี่ยสมัยไหนแล้วตั้งแต่เราเด็กเราแก่
อันเนี้ย
คุ้นหน้าอยู่นะคือนี่
สมัย
อีกคนเนี่ย
ใช่แล้วมั้งเกลี้ยงไอ้บัวคำนี่
สาวๆเนี่ย
ไอ้บัวคำ
เขาบัวคำ
เอ้า
น้องสาวของพ่อคำสิงจะเป็นกุญแจให้โจทย์แรกของเราได้หรือไม่ลุ้นต่อช่วงหน้านะครับ
ฮะ
คนนี้บัวคำ
บัวคำเหรอ
บัวคำเออ
ใช่เหรออุ้ยแม่
คนนี้บัวคำที่มีลูกด้วยกัน
แม่อย่าทำให้ตื่นเต้นนะ
หนูขนลุกหนูขนลุก
อันนี้จริงปะเนี่ย
ทำไมอะ จริง
จำได้เลย
ลูกเขาจะตามหาพ่อ
บัวคำ
คนนี้คือใครนะ
บัวคำ
บัวคำ
เออแต่ว่าไม่รู้
เมียคนที่เท่าไหร่
คนที่สามนะมั้ง
เขาไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรกันเราก็
คนที่สาม
เขามีลูกด้วยกันสองคนชื่อ
ไม่รู้เนาะ
แล้วสรุป
บอย
สองคนเออนั่นแหละบอย
ส้มเกี้ยงส้ม
ชื่อบอยด้วยกันชื่อบอย
ใช่แล้ว
ชื่อบอย
นั่นไง
ใช
คนลุกคน่ลุก
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า